เทคนิคในการรักษาลูกค้าอย่างไรให้อยู่กับเราตลอดไปไม่ไปซื้อคนอื่น เทคนิคข้อแรกเลยนะ ที่เราจะให้ลูกค้าแบบ keep กับเรา keep in touch กับเรานะคะ ก็คือหนึ่งเลยต้องมีความจริงใจค่ะ เราต้องมีความจริงใจกับลูกค้าก่อนถูกป่ะมันเป็น basic ง่ายๆ เหมือนเวลาคุณไปซื้อของซื้อกับข้าวลูกค้าในตลาดอะค่ะ คุณก็ต้องแบบจริงใจกับลูกค้าก่อนนะเออเราจะรักษาลูกค้ายังไงนะ คนที่รักษาลูกค้าไม่ได้ต่อให้สินค้าขายดีแค่ไหนอะคุณไม่จริงใจกับลูกค้า เช่น คุณบอกลูกค้าว่าสมมุตินะขายร้านยาใช่ปะดีลเอ่อห้าสิบแถมห้าเนี่ยคือคือถูกสุดแล้วเฮียให้ได้แค่นี้จริงๆ แต่ปรากฏว่าคุณไปเสนออีกร้านหนึ่งอ่ะห้าสิบแถมแปดโดยที่คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นพันธมิตรกัน เขาเป็นแบบโคกันอย่างเงี้ย เออพอลูกค้ามารู้ที่หลังอาจจะเสียความรู้สึกอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมีความจริงใจกับลูกค้านะ ถ้าอยากให้ลูกค้ารักเรานะคะ จีเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะที่ทำไมคนชอบ คนดูคลิปแล้วชอบ เพราะว่าเรารู้เขารู้สึกว่าเราอะจริงใจ เราพูดหมด เราบอกหมดนะคะ ใช่มันเป็นลักษณะมันเป็นเนื้อแท้ของจีตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ คือเรารู้อะไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็ไม่ได้หวงอะไรนะ ก็ ก็อยากจะแบ่งปัน แต่ก็ยังมีเยอะเออ กูยังมีเยอะนึกออกปะเออ บางคนบอกไม่ได้สิ เราต้องกักไว้ ไม่เป็นไรหรอกความรู้ความชำนาญของเราอะค่ะ บางอย่างอะมันก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทอดได้อะนึกออกปะมันก็เป็น คือเขาเลยเดี๋ยวทุกคนลองเก็บเกี่ยวไปเองละกัน ก็จะก็จะรู้นะคะ ก็จะแบบเอาไป apply ได้อะบางคนแล้วมันแล้วแต่บางทีเราเหมือนนักเรียนนะคะ เราสอนไปอะเขาจะเก็บได้มากได้น้อยเนี่ยแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันเขาเรียกวัยอะการตอบสนองของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะ ข้อที่สองเลยนะ ข้อที่สองเราต้องรักษาคำพูดค่ะสำคัญมาก เช่น due date ในการส่งของลูกค้าว่าเราจะสมมติวัคซีนเนี่ยรัฐบาลขอพูดเลยนะ ขอพูดแทรกนิดนึงว่ารัฐบาลออกข่าวลุงพลเนี่ยมาเพื่อกลบหนึ่งคือเรื่องของการประชุมงบประมาณ เพราะฉะนั้นนะตอนนี้เราอย่าหลงประเด็นนะคะ จะต้องไปดูเรื่องของการประชุมสภาว่างบยังไงมากน้อยเพราะมันมีผลต่อปากท้องของเรานะคะ และสองก็คือจีได้ยินข่าวข่าวกรองมานะคะว่า แอสตราเซเนกาที่จะมาส่งวันที่เจ็ดมิถุนาเนี่ยท่าทางว่าจะมาไม่ทันแล้ว ถึงได้ออกข่าวลุงพลออกมาเพื่อกลบเพื่อแบบเบนความสนใจไงซึ่งจะบอกว่าตอนนี้ประชาชนไม่โง่นะคะเขากำลังสนใจเรื่องปากท้องเรื่องวัคซีนเรื่องโรคเรื่องเขาไม่มีอะไรจะกินเข้าไปอ่ะถูกปะเพราะฉะนั้นเราต้องโฟกัสให้ดีดูได้ดูผ่านๆลุงพลช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็โดนจับอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราต้องอยู่ต่อไปว่าเราจะทำมาหากินอะไรจะแจกเงินอีกแล้วหรอจะอะไรอย่างนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเนี่ยรัฐบาลเป็นตัวอย่างของการไม่รักษาคำพูดนะวันนี้ขออนุญาตมายกเป็นตัวอย่างให้ฟังว่าพอไม่รักษาคำพูดอ่ะคนมันไม่เชื่อถือเห็นไหมคะประชาชนไม่เชื่อถืออย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นน่ะการที่เราเป็นนักขายก็เหมือนกันนะถ้าเราไม่รักษาคำพูดอะค่ะคนจะไม่เชื่อถือเราเอออย่างเช่นถ้าสมมติมีน้องถามพี่ขจีว่าพี่ขจีคะแล้ว ถ้าสมมติว่าหนูอะรับปากลูกค้าไปว่าของจะมาสมมติว่าอ่าสั่งของจากเมืองนอก ship shipping มา แล้วมันจะต้อง มาส่งวันที่สิบหกมิถุสิบหกมิถุนา เขาบอกมาอย่างนั้น แต่พอถึงเวลาจริงๆอะมันไม่มาพี่ มันมาวันที่ยี่สิบสอง แล้วอย่างเงี้ยลูกค้าด่าหนูหนูจะทำยังไงดีคะนะคะ กลับไปที่ข้อหนึ่งเลยค่ะ คือแสดงความจริงใจ แน่นอนว่า ของมันมาไม่ทันอ่ะหนูต้องรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วล่ะ เช่นล่วงหน้าสองสามวันหนูต้องรีบวิ่งไปบอกลูกค้าเลยต้องไปขอโทษลูกค้าเลยว่าพี่คะหนูขอโทษจริงนะพี่อาจจะต้องโดนด่านี้โดนแน่นอน แต่เราต้องแสดงความจริงใจว่าพี่หนูมารับผิดชอบแล้วพอดีมันมาไม่ทันจริง ๆ ค่ะ ของมันมาไม่ทันจริงอ่ะพี่เอ่อแล้วเราเป็นบทเรียนว่าเราอาจจะต้องบวกลบไปอีกห้าวัน เช่น พอต่อมาทางทางหน่วยทางเรือหรือว่าทางเครื่องบินเนี่ยเขาบอกว่ามาได้วันที่ยี่สิบสองเนี่ยเราอาจจะบวกลบเป็นยี่สิบห้าละบอกเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้เดี๋ยวเราโดนด่าไงมันจะกลายเป็นว่าเราไม่รักษาคำพูดใช่ไหมคะแต่เชื่อพี่ว่าถ้าถ้าเราเป็นคนรักษาคำพูดบ่อยๆอ่ะแล้วถ้ามันเกิดอุบัติเหตุจากปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้อะค่ะ ลูกค้าเขาไม่ได้ว่าอะไรนะเออลูกค้าเขาจะไม่ได้แบบ เออทำไมยูแย่อะไรเงี้ยการรักษาคำพูดสำคัญมากจริงๆ เสียชีพอย่าเสียสัตย์นะคะ มาถึงเคล็ดลับเทคนิคข้อที่สามนะคะ เทคนิคในการรักษาลูกค้ายังไงให้อยู่กับเรานะคะ ก็คือ เอ่อให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าเสมอนะ มันจะสอดคล้องกับข้อที่หนึ่งก็คือจริงใจอะอย่างที่พี่บอกว่า สมมติว่าถ้าเวลาเราขายอะค่ะ เรามีดีลใช่ไหมอ่าสมมติจริงๆอะเรารู้ว่าเรารู้สไตล์ลูกค้าว่าลูกค้าเนี่ยไม่เยอะหรอก และเป็นคนไม่เยอะแบบว่าเรา เอ่อถ้าเราสมมุติเขาเคยซื้อเราห้าสิบแถมห้าก็ห้าสิบแถมห้ามาตลอดใช่ป่ะแต่พอดีเดือนนี้มันมีห้าสิบแถมแปดเนี่ย ฟ้ารู้ดินรู้แต่ลูกค้าไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเขาเรียกอะไรเราให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าเสมอเราก็บอกพี่เดือนนี้มันมีห้าสิบแถมแปดนะเราก็เสนอเขาไปเลยค่ะ โดยที่ คือเขาไม่รู้หรอกแต่แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่าเรามีความจริงใจที่จะบอกเขาไงแล้ววันหน้านะมันเป็นการซื้อใจนะ พอบางทีเขาไปรู้กับคนอื่นมาว่าแบบเฮ้ยเออไอดีลเนี่ยมันไม่ได้ให้เฉพาะทุกให้เฉพาะลูกค้าทุกคนนะ มันให้เฉพาะแบบคนที่ซื้อแบบถึงยอด เยอะๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบเวลาเขาไปรู้ที่หลังอะเขาจะซึ้งน้ำใจเรานะ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยน้องนี้มีความจริงใจว่ะเหมือนเราให้ให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเขาอะค่ะ แล้วเขาจะซื้อเราอะมันเป็นการ keep in touch กันอะมันเป็นการแบบเอ่อซื้อใจลูกค้าเออทำให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าแบบคนนี้ไว้ใจได้ แล้วก็วันหน้ามันยากที่ใครจะมาแทนที่เรานะ มันยากมากเลยนะที่ใครจะมาแทนที่เราได้อะค่ะ ว่าแบบจะมาขายแทนเพราะอุ้ยไอ้นี่น้องนี่จริงใจมากสองรักษาคำพูดสามให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าเสมอเลย คือไว้ใจได้อะข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่เทคนิคข้อที่สี่เลยนะคะ ก็คือเราต้องให้บริการลูกค้าให้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ก็คือแต่ถ้าใครที่ดีอยู่แล้วอะเรารักษามาตรฐานไว้ว่าแบบ อย่างอย่างอย่างพี่มีรุ่นพี่พี่คนหนึ่งอะค่ะ <laughs> ซึ่งเขาก็ดูอยู่เงี้ยพี่เขาจะดูแลลูกค้าดีมากแบบข้าวน้ำเสิร์ฟตลอดบางทีอ่ะพี่รู้เลยนะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะไม่ใช่แบบพี่นุ้ยคนเดียวนะรุ่นพี่พี่คนอื่นหรือแม้แต่พี่เองเนี้ยตอนไปหาลูกค้าใหม่ๆอ่ะเรามือไม้อ่อนเราไม่ได้ว่าซื้อของให้เพื่อเราที่จะหวังออเดอร์ในตอนนี้แต่ว่า ความสัมพันธ์ของเรากับลูกค้าค่ะมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ระยะยาวอ่ะใช่ไหมเออมันต้องระยะยาวไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราให้ของลูกค้าวันนี้แล้วลูกค้าต้องซื้อเราเลยอะค่ะมันไม่เสมอไปไงทุกคนบางทีลูกค้าเขาดูเราก่อนเพราะเซลล์อะพูดตรงๆนะเซลล์เนี่ยในในในสายตาลูกค้าค่ะเขาก็มองว่าเราแบบว่า ปิ้นป้อนหรือเปล่าทุกอย่างใช้เวลาหมดน้องถ้าเรายังไงเราเขาเรียกว่าเราพยายามที่จะเนี่ยอย่างที่บอกหนึ่งจริงใจสองรักษาคำพูดสามให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าสามบริการลูกค้าให้ดีขึ้นดีขึ้นก็ดีขึ้นกว่าเดิมไปเรื่อยๆนะคะข้อที่ห้านะคะก็คือเอาใจใส่ลูกค้ามากๆอย่ามุ่งเน้นแต่กำไรอย่างเดียวอันเนี้ยพูดถึงในมุมของบางทีอะค่ะเซลล์เครื่องมือแพทย์บางอย่างหรือเซลล์อื่นๆนะคะบางทีเราทำราคาได้อย่างบริษัทเขาจะมีกำหนด margin ให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าไอ้ถ้าลดอะ you ต้องลดต่ำสุดอะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าต่ำกว่านี้คือ you ไม่ได้เงินแล้วอะไรเงี้ยนะคะทีนี้เนี่ยถ้าแบบ ตอนแรกสมมติสมมติถ้าอย่างเป็นเซลล์ขายเฟอร์นิเจอร์หรือเครื่องมือแพทย์หรืออะไรเงี้ยบางทีแรกๆอะทำใบเสนอราคาค่ะ เราอาจจะใส่ margin ลงไปเต็มๆเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เผื่อลูกค้าต่อแต่ถ้าในลูกค้ารายที่ซื้อมานานนะคะมันจะมี set standard price เลยว่าโอเคเขาซื้อบ่อยซื้อมานานกำไรมันอาจจะเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยอืมทีนี้เนี่ยความที่บางทีเราอยากจะได้ใจลูกค้านอกจาก service และบริการเนี่ยอ่ะราคาสมมุติถ้าแบบ service และบริการเรานิ่งเงี้ยค่ะเราอาจจะกำหนด margin ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แค่เนี้ยได้แต่ทีนี้เนี่ยบางทีอ่ะ เขาเรียกอะไรบางช่วงที่เราอันนี้แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละที่นะถ้าบางช่วงที่เราต้องการกระตุ้นให้ยอดมันขึ้นนะคะเราก็อาจจะลดเพิ่มเต็มที่ได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แค่เฉพาะ special จริงๆนะแต่อย่าแบบ special แบบ แบบ Shopee Lazada ที่แบบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม Mid Year Sale Mid Month Sale หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด สี่ สอง สิบสองเงี้ยถ้ามันมีเดือนสิบสามแม่งก็สิบสาม สิบสามไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะคือจะบอกว่า มันทำจนจนลูกค้ารู้แล้วอะรู้แกว่าแบบเดี๋ยวมาทุกเดือนเงี้ยมันไม่ว้าวแล้วการที่เราจะลดให้ลูกค้าสมมติถ้าเราเป็นเป็นเจ้าของกิจการหรือสมมติเราเป็นเซลล์ที่ทำราคาให้ลูกค้าแล้วเราอยากให้มันแบบ peak หน่อยใช่ปะเราก็อาจจะทำ mid mid year sale สักปีละปีหนึ่งสองครั้งก็คือ mid year mid year แปลว่ากลางปีลดทีหนึ่งที่แบบจากลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเพื่อกระตุ้นมากขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ mid mid year sale แล้วก็อะไรล่ะ end year sale เงี้ยลดสิ้นปีเหมือนคล้ายๆ Central Midnight Sale เนอะออกปะ Central Midnight Sale เนี่ยเขาปิดเที่ยงคืนถูกไหมคะเขาไม่ทำบ่อย เพราะว่าทำบ่อยลูกค้ารู้ทันไงเออคือการที่เราแบบลดลดบ้างแต่อย่าลดแบบ จนคุณไม่เหลืออะไรแล้วลูกค้าคุณต้องดูไทป์ของลูกค้าด้วยว่าลูกค้าบางประเภทอะค่ะที่คือเอาจริงสมมุติถ้าลูกค้าเขาซื้อเราไปขายต่อหรืออะไรอะ ที่มันพอมีกำไรแล้วไปได้อะค่ะโอเคคุณต้องเข้าเลยแหละ ตรงนี้มันเป็นประสบการณ์นะพี่ก็ไม่รู้อย่างอย่างเจ้าของกิจการที่มาเรียนกับพี่อะพี่ก็ไม่รู้จะอธิบายเขายังไงเหมือนกันว่า feeling ประมาณไหนที่เราจะรู้ได้ยังไงว่า อันนี้ลูกค้าโอเคหรือลูกค้าไม่โอเคคือหลักๆอะ จีคิดว่านะคะมันอยู่ที่ข้างในเขาอะว่าเขาจริงๆอะอย่างจีมีประสบการณ์อะจีฟัง feeling ก็รู้ว่าสมมุติเราเอา margin ที่ สิบสอง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยลูกค้าโอเคแล้วเพราะว่าลูกค้าพอใจเราในส่วนอื่นเช่น รู้สึกว่าคุยกับจีแล้วมั่นใจเพราะจีพูดพูดเต็มเสียงมั่นใจเช่นสมมุติจะขายของอ๋อพี่วันที่สิบเอ็ดเอ่อวันที่สิบเอ็ดเนี้ยส่งได้ค่ะส่งได้เลยนะเดี๋ยวจีให้เขามา สิบเอ็ดโมงไม่เกินเที่ยงนะพี่ถ้าเที่ยงยังไม่มาพี่โทรหาจีได้เลยนะคะเนี่ยคุยเป็นโป๊ะโป๊ะโป๊ะแบบนี้ค่ะลูกค้ามีความมั่นใจว่าส่งแน่ได้ของชัวร์แน่นอนไม่โกงไม่เบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือถ้าลูกค้าที่ซื้อขายกันมานานเนี่ยบางทีเขาโอนมัดจำให้ก่อนอ่ะแน่นอนถ้าของเยอะๆเขาต้องโอนมัดจำให้ก่อนหรือบางเจ้าซื้อขายกันมานานยอมจ่ายราคาเต็มก็มีนะเพราะมีความมั่นใจในตัวเราแบบมากเพราะฉะนั้นน่ะถึงบอกว่าบางทีการขายเนี่ย ถ้าเราเหมือนเราเอาใจใส่ลูกค้าเราเราอยู่กับลูกค้ามากๆอ่ะ ลูกค้าจะเป็นตัวสอนเราเองแหละก็นะ ประมาณนี้คร่าวๆนะคะเป็นเทคนิคที่เราจะรักษาลูกค้าอย่างไรให้อยู่กับเราตลอดไปนะคะ